การฟื้นฟูดวงตาวิถีธรรมชาตินะคะ เราช่วยนะคะฟื้นฟูนะคะสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง สายตาสูงวัยนะคะ ซึ่งเป็นความผิดปกตินะคะของการมองเห็นนะคะ หรือความผิดปกติของสายตานะคะ วิธีการของเรานะคะ หลักการของเราเนี่ยเราจะเน้นที่การไหลเวียนของเลือดนะคะ เราจะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดมากขึ้นในลูกตานะคะ ถ้ามองอันนี้เป็นลูกตาที่ผ่าครึ่งนะคะ กลไกการมองเห็นของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ จริงๆมาตั้งแต่น้ำตาเลยค่ะ น้ำตาที่ไหลมาเคลือบดวงตาของเรานะคะ น้ำตาคุณภาพน้ำตาต้องดีนะคะ น้ำตากระจกตานะคะ เลนตานะคะ จอตาค่ะ เรตินา แล้วก็สมองนะคะ อันนี้คือกลไกการมองเห็นนะคะ แต่วิธีการฟื้นฟูดวงตาวิถีธรรมชาติของเรา มันจะรวมไปถึง eye mind brain and body นะคะ ดวงตาซึ่งเมื่อกี้บอกไปหมดแล้วนะคะ มีตั้งแต่น้ำตาเลย กระจกตา เลนตา จอตา รวมไปถึงสมองนะคะ อันนี้อยู่ในหมวดตานะคะ ตานะคะ mind ก็คือจิตใจของเรานะคะ ต้องมีสมาธิที่ดี มีจิตใจที่อยากจะทำนะคะ อยากจะฟื้นฟูนะคะ Open mind นะคะ ไม่อคตินะคะ ต่อการทำและก็ต่อศาสตร์นี้ด้วยนะคะ mind นะคะ ตัว brain อันนี้สมองแยกออกมานะคะ ก็คือเรามีการ exercise ที่กระตุ้นสมองเพื่อการมองเห็น เพราะว่าดวงตามันไม่ได้ทำงานอยู่แค่ดวงตาแต่ทำงานเป็นทีมนะคะ ทำงานควบคู่กับสมองเป็นเพื่อนกันเลยนะคะ การมองเห็นเห็นที่สมองไม่ได้เห็นที่ดวงตานะคะ สุดท้ายคือ body ค่ะ ร่างกายที่แข็งตึงดวงตาก็จะไม่ดีนะคะ อันนี้เน้นมากๆเลย ซึ่งถ้าเรานั่งทำคอมพิวเตอร์หรือว่าอ่านหนังสือนะคะ ในท่าอิริยาบถเดิมๆนะคะ เป็นเวลานานอย่างเงี้ยนั่งงุ้มนะคะ ออกซิเจนนะคะ จากปอดเนี่ยก็จะขึ้นไปสู่ดวงตาไม่ไม่เพียงพอนะคะ ทำให้การมองเห็นเนี่ย drop ลงนะคะ คอบ่าไหล่แข็งตึงอันนี้เกี่ยวหมดนะคะ ท่าทางนั่งนอนนะคะ นอน จริงๆทางธรรมชาติบำบัดนอนหงายดีที่สุดนะคะ นอนตะแคงเนี่ยจะมีภาวะสายตาเอียงนะคะ ซึ่งเราสามารถจริงๆเก็บเป็นสถิติเลยนะคะ นอนเอียงไปนอนไปด้านไหนนานๆเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยค่าเอียงจะมากกว่าอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นสถิติจากที่ทำการฟื้นฟูนะคะ นั้นอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ การบริหารดวงตาของเรานะคะ ก็จะทำทุกส่วนเลยค่ะ Eye Mind Brain Body แล้วก็มาเน้นที่ตัวลูกตาของเรา ตั้งแต่กระจกตาเลนตานะคะ การไหลเวียนของเลือดมากขึ้น สัญญาณที่ส่งจากขั้วประสาทตาไปยังสมองดีขึ้น อันนี้นะคะ เลยทำให้ผลลัพธ์เนี่ย เห็นได้ชัดเจนว่ามันดีขึ้นได้ชัดเจนนะคะ กล้ามเนื้อยึดเลนตา ciliary body muscle จะต้องยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะอ่ะแต่ถ้าบอกว่ามีคำถามบอกว่าถ้าเป็นต้อกระจก แล้วไปเปลี่ยนเลนตาแล้ว มาบริหารตาได้หรือเปล่า อย่างนี้ฉันก็ไม่ต้องบริหารตาแล้ว มันไปเปลี่ยนเป็นเลนเทียมเข้าไปแล้วนี่นะคะคำตอบนะคะ คือบริหารได้หรือเปล่าคือได้นะคะ ได้เลย เพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วการมองเห็นเมื่อกี้บอกไปแล้วมันมีตั้งแต่น้ำตา กระจกตาทุกอย่างที่ประกอบไปด้วยเรื่องของการมองเห็นนั้นถึงเลนเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ส่วนอื่นๆมันอาจจะไม่ดีก็ได้ การมองเห็นก็ยัง drop นะคะ หรือมีนี่ค่ะเรื่องของการอ่านหนังสือตัวเล็กๆ ใช่ไหมคะ พอเปลี่ยน เปลี่ยนเลนเทียมไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมองตัวเล็กๆไม่ได้นั้นหลายๆอย่างที่เราจะต้องฝึกกันนะคะ ก็จะช่วย นะคะ ตั้งแต่ กล้ามเนื้อยึดเลนตา อันนั้นมันไม่ได้เป็นของเทียมมันยังเป็นอันเดิมอยู่ ciliary body muscle ของเรายังเป็นกล้ามเนื้อยึดเลนตาอันเดิมของเราให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น การไหลเวียนของเลือดมากขึ้น คุณภาพจากจอตาไปยังสมองดีขึ้นนี้ก็คือทำได้นะคะนั้นเหมาะกับทุกกลุ่มเลยนะคะ สายตาสั้นก็คือเดี๋ยวเราจะทำให้ แน่นอน มีการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อยึดเลนตาที่เกร็งตึงนะคะ ให้อ่อนนุ่มลงนั้นเลนก็จะ ทำงานได้ดีขึ้นนะคะนั้นโฟกัสก็จะตกในจุดที่เขาควรจะตกแล้วก็การมองเห็นจะดีขึ้นได้ เราวัดจริงนะคะ วัดผลจริง แว่นตาที่เคยใส่จากค่าเยอะๆเนี่ยสามารถลดลงมาได้จริงๆนะคะ ส่วนสายตายาวสูงวัยก็เช่นกัน ค่าแว่นที่ใส่ก็ลดลงมาได้ วิธีการของเรานะคะก็จะมีแบบฝึกหัดเยอะมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่คลายคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็เรื่องของชี่ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของ ปราณนะคะ ซึ่งถ้าคุ้นในศัพท์คำว่าชี่ในภาษาจีนก็คือพลังชีวิตนะคะ การไหลเวียนของลมปราณทั่วร่างกายนะคะ ซึ่งการฟื้นฟูดวงตาของเราเนี่ยมันเกี่ยวพันกันด้วยนะคะ เราไม่สามารถที่จะมาบริหารกล้ามเนื้อตาอย่างเดียวแล้วตาจะดีขึ้นได้ ตัวชี่นี่ก็สำคัญนะคะนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์ที่กระตุ้นชี่นะคะ กล้ามเนื้อตาทั้งหกมัดต้องแข็งแรง มีการกรอกได้สุดทางนะคะ มุมซ้ายขวาบนล่างเฉียงบนเฉียงล่างนะคะ กล้ามเนื้อทำงานดีนะคะ กระตุ้นการทำงานด้วยชาร์ตต่างๆ เป็นแบบฝึกหัดที่จะกระตุ้นสมองนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดเพื่อคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อยึดเลนตานะคะ นี้หลายๆอย่างรวมกัน รวมไปถึงการนวดเบ้าตานะคะ การเล่นลูกบอล นะคะ ประคบตาอาจจะเป็นเย็นหรืออุ่น อันนี้จะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ก็จะเป็นคนออกแบบวิธีการว่าท่านเนี้ยเหมาะจะต้องทำอะไร และแบบฝึกหัดจะลึกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามิติการฝึกก็จะลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มีการลดค่าแว่นลงเพื่อให้ตาเนี่ยทำงานมากขึ้น เอ็กซ์ไซส์มากขึ้น เหมือนกายบริหารนะคะ เหมือนการทำกายภาพตา ช่องทางการฟื้นฟูดวงตาของเรานะคะ ตอนนี้แบ่งออกเป็น สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง เข้ามาฟื้นฟูที่ศูนย์ Natural Joy Vision นะคะ ดี เอส Clinic สุขุมวิทซอย ยี่สิบสาม ที่นี่นะคะ มีตั้งแต่คอร์สทดลองก่อนแล้วก็เข้าคอร์สนะคะ แล้วก็มีคอร์สต่อเนื่องด้วยนะคะ ที่หลายๆคนที่ผ่านมาเขาก็ต่อคอร์สกันไปนะคะ อันนี้คือช่องทางที่หนึ่ง คือฟื้นฟูจริงกับที่นี่เลยนะคะ และอาจารย์ก็จะเป็นคนดูแลกระบวนการฟื้นฟูทั้งหมดนะคะ สองนะคะ คือช่องทางออนไลน์นะคะ ถ้าใครอยากจะมาแต่มาไม่ได้ เราก็อยู่ไกลหรือเดินทางไม่สะดวกนะคะ อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเข้าคอร์สออนไลน์ค่ะ ก็จะฝึกได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งออกแบบเตรียมขั้นตอนมาอย่างดี follow แล้วก็เป็นขั้นเป็นตอน สามารถที่จะฟื้นฟู การมองเห็นของคุณนะคะ ได้ดีระดับหนึ่งเลย สามารถยกระดับการมองเห็นที่เบอร์เบอร์ก็จะเห็นดีขึ้น สามารถลดค่าแว่นสายตาของตัวเองได้นะคะ ลองดูนะคะ อันที่สามก็คือซื้อ อุปกรณ์ค่ะ ฝึกเองก็มีหนังสือแล้วก็ประกอบไปด้วยชุดอุปกรณ์นะคะ ซึ่งทางนี้ก็จัดส่งไปให้ได้ที่ทางบ้านเลย นี่ก็เป็น สาม ช่องทางที่สามารถฟื้นฟูได้ค่ะ